สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีทั้งข่าวเปิดกล้องและปิดกล้องของสองผู้จัดนะคะ เรื่องแรกสายโลหิตของค่ายบางกอกกาละคร เป็นแนวย้อนยุคฟอร์มยักษ์เช่นเคย เพิ่งจะเปิดกล้องไปหมาดๆส่วนอีกเรื่องสุริยันจันทราของค่ายเมืองละครที่กำลังแพร่ภาพแต่เพิ่งถ่ายทำเสร็จเมื่อวานนี้เองค่ะ เดินกล้องวันแรกทีมงานละครย้อนยุคสายโลหิตก็ได้ฮากันแล้วล่ะค่ะ เมื่อพี่แดงธัญญาเจอฉากเด็ดรำแก้บนแบบไม่ธรรมดา ก็แม้ผู้กำกับสั่งให้สลัดมาดงามๆออกไปเหลือแต่ท่าเหมือนจะงามแทน ก็เลยเอารำไทยมาปนกับเต้นแจ๊สลัมบัลเล่แต่ดูยังไงก็ไม่เข้าจังหวะสักทีก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
นางปริกเนี่ยรำไม่เป็นมันก็เลยโอเคให้ดูกระดกกระเดกอะไรอย่างเงี้ยก็ดูขำๆไม่เข้าจังหวะรำไม่เป็นดูงกกเงิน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 งะแล้วเหมือนหลงว่าสวยชอบบทแบบนี้แสดงออกเยอะๆหลุดๆบ้างตัวจริงๆลึกๆแล้วนะเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะติงตองสามีเห็นสามีเดินหนีแน่ๆเลย
อุ๊ยกรมศิลป์อย่าเพิ่งประท้วงนะคะพี่แดงเขาแค่เล่นไปตามบทบาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ เห็นความน่ารักน่าชังของเหล่าพระนางรุ่นจิ๋วกันมาแล้ว อีกไม่กี่วันคุณผู้ชมก็จะได้เห็นความน่ารักสดใสของพระนางรุ่นโตแล้วล่ะค่ะสำหรับละครพื้นบ้านแนวภารตะสุริยันจันทรา ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ปิดกล้องลงแล้วด้วยฉากแต่งงานสไตล์อินเดียที่สุดแสนจะอลังการค่ะ
เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็ถือว่าแปลกดี แล้วก็ดีใจครับที่มีโอกาส ได้มาเล่นละครเรื่องนี้แล้วก็ได้เล่นในฉากนี้ด้วยครับผม
และนอกจากบ่าวสาวแล้วในกองถ่ายเมื่อวานนี้ก็ยังมีคู่พี่น้องสุริยันอินทิราพระเอกของเรื่องมารอเข้าฉากอีกด้วยล่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาปิดกล้องแล้วก็รู้สึกว่า อยากอยู่อย่างนี้ต่อไปยังไม่อยากปิดกล้องเลยอะไรประมาณนี้
แล้วก็สนุกนะทำงานด้วยกัน
ใช่ครับ
ในช่วงที่รอชมบทบาทของพระนางหนุ่มสาวที่บางคนเพิ่งจะมีโอกาสได้ชิมลางงานแสดงเป็นครั้งแรกนั้น ก็ติดตามความน่ารักของเด็กๆในสุริยันจันทราทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ไปก่อนนะคะ ลุกลามเข้ามาถึงวงการบันเทิงแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ขู่วางระเบิด โดยล่าสุดเกิดขึ้นกลางกองถ่ายละครเจ้าสาวสองเงาค่ะ เกิดเหตุการณ์ชวนตื่นตระหนกร่วมสมัยจริงๆค่ะ เมื่อฟันนี่แดนซ์สถานที่ทำมาหากินของเหล่าสาวๆดอกไม้เหล็กในเจ้าสาวสองเงา ถูกวางระเบิดโดยคนกันเองที่ต้องการสร้างสถานการณ์ ให้คิดว่าเป็นฝีมือพระเอกเพื่อจะได้เกิดความสามัคคีกันขับไล่ผู้บริหารที่เกลียดกระเทยคนนี้ออก โดยงานนี้ผู้ที่ทุกคนโหวตให้มารับสภาพเป็นคนเจอระเบิดอย่างเป็นเอกฉันท์คือกระเทยตัวปลอมในกอล์ฟเบญจพลค่ะ
ถูกต้องแล้วมันควรจะเป็นคนนี้ค่ะ เพราะไม่มีใครที่น่าแกล้งไปมากกว่านี้แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นพี่ก๊อฟไป
ถ้าเจอจริงๆคงจะอยู่นิ่งๆอ่ะคงจะไม่ขยับเมื่อกี้ยังซนหน่อย
น่ากลัวไหมกลัวหน้าพี่ก๊อฟมากกว่าระเบิดอีกนะคะเมื่อกี้นี้ <laughs> คือจริงๆไม่มีใครรู้เลยรู้สองคนนั่นคือป้าเจนนี่ก็คือพี่เดย์กับพี่นีน่าคือพี่บอยสองคนที่รู้เขาวางแผนกันสองคนเพื่อให้แบบทุกคนยิ่งเกลียดพระเอกมากขึ้นอีก
ฟังแบบนี้แล้วแฟนๆหนุ่มแจ๊บคงต้องช่วยให้ความจริงเปิดเผยในเจ้าสาวสองเงาวันศุกร์นี้แล้วค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางไปประกวด Miss World ที่ประเทศไนจีเรียในอีกไม่กี่วัน ช่วงนี้ Miss Thailand World 2002 คนล่าสุดและคณะก็มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ ช่วงนี้น้องทิชา Miss Thailand World คนล่าสุดของเราก็กำลังเนื้อหอมทีเดียวค่ะ เพราะนิตยสารชั้นนำหลายเล่มต่างก็ลงคิวจองตัวไปขึ้นปกกันทั้งนั้น ถึงจะมือใหม่แต่พอเจอไฟก็ไปได้สวยทีเดียวค่ะ
วันนี้มาถ่ายแบบที่กุลสตรีนะคะ ก็สนุกดีค่ะงานถ่ายแบบเหมือนกับว่ากั้งได้เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนการแต่งตัวแต่งหน้าแบบใหม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เก่งมากค่ะ เพราะว่ายังใหม่อยู่อะค่ะ
แม้หุ่นก็ดีผิวสวยซะจริงๆ บก.ทิพวรรณเลยให้ขึ้นปกฉลองปี 46 ซะเลย ปลายเดือนธันวาคมนี้ได้เห็นผลงานน้องกั้งแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นทั้ง3สาวก็รีบสลัดมาดนางแบบเดินทางไปขอบคุณเหล่าผู้สนับสนุนต่อทันที เริ่มจากบริษัท KLM เพื่อรับมอบตั๋วเครื่องบินของสายการบิน KLM สำหรับกั้งทิชาเหลืองไพโรจน์ใช้เดินทางไปประกวด Miss World 2002 ที่ประเทศไนจีเรียโดยมีมิสเตอร์ริชาร์ดโอลิเวอร์ผู้จัดการทั่วไปให้การต้อนรับ และเมื่อสายวันนี้คณะสาวงามก็ได้เดินทางไปเยี่ยมขอบคุณบริษัทสยามกลการและนิสสันเซลจำกัด โดยมีคุณสุธาอักษรอารีรองผู้จัดการบริหาร และคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ พร้อมนำชมบริษัทและพิพิธภัณฑ์ดรถาวรพรประภาและ Think Earth จากนั้นก็เป็นการมอบรถเก๋งประจำตำแหน่ง Miss Thailand World 2002 ให้กับน้องกั้ง ซึ่งนอกจากจะถูกใจแล้วเธอยังต้องเตรียมตัวเป็นสารถีให้กับเพื่อนๆอีกด้วยล่ะค่ะ
รถสวยมากเลยค่ะ ถูกใจค่ะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะรถสวยมากก็วันนี้ก็ว่าจะขอให้ก้างไปส่งที่บ้านด้วยรถคันใหม่เลยค่ะ
เจ้าของบทเพลงฮิต Kiss Kiss เพื่อมาเปิดการแสดงโปรโมททัวร์ครั้งแรกในประเทศไทยที่ใช้ชื่อว่า Kiss Kiss with Holly Valance Live in Bangkok ไปร่วมสัมผัสความน่ารักเซ็กซี่และสนุกกับบทเพลง Pop Dance หยุดอารมณ์ของเธอได้ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ที่ลานหน้าสยาม Discovery ค่ะ คืนนี้หลังจบสีสันบันเทิงอย่าลืมติดตามชมบทบาทของทอสทองดี ศิลปินฝรั่งเพื่อชีวิตที่รับคำเชิญมาร่วมแสดงในนิราศสองภพกับบทบาทหลวงอันโตนะคะสำหรับช่วงนี้ทีมข่าวช่อง 3 ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ